สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easymath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนอะไรครับสอนเรื่องการบวกเลขนะครับ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆจนถึง100นะครับ นะครับ ก็ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับน้องๆครับ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆจนถึง100ครับได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับนะฮะถ้าไม่คิดอะไรมากน้องๆก็เอา1บวก2ได้3ใช่ไหมครับ3บวก3ได้6 6บวก4ได้10บวก5ได้15บวก6ได้21บวก7ได้28ก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ แต่น้องๆก็ลองคิดดูครับกว่าจะถึง100นะครับเยอะไหมครับอย่างเช่นสมมติน้องบวกไปถึงเท่าไหร่แล้วล่ะถึง200ใช่ไหมครับ บวกไม่รู้บวกเท่าไหร่นะครับบวกไปถึงเลขเป็นหลักร้อยหลักพันแล้วใช่ไหมครับน้องๆก็ต้องบวกไปเรื่อยๆอีกครับกว่าจะบวกก็ได้ถึง100นะครับมันนานนะครับ แล้วมันมีวิธีการอะไรที่มันบวกได้เร็วๆกว่านี้ไหมมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะบวกยังไงนะครับ ก็ เริ่มจาก1บวก2บวก3บวก4นะครับบวก5แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบวก95นะครับ96 97ใช่ไหมครับ98บวก99บวก100นั่นเองนะครับ นะครับก็ ถ้าน้องๆบวกไปตรงๆเลยครับบวกเรียงไปมันก็จะใช้เวลานานนั่นเองนะครับแต่ทีนี้มันจะมีวิธีที่เร็วกว่านี้นะครับก็คือให้น้องๆจับคู่ครับจัดรูปครับ จัดรูปจัดยังไงครับน้องๆจะสังเกตว่า1นะครับ บวกกับ99ครับได้เท่าไหร่ครับ ได้100ใช่ไหมครับ1บวก99ได้100ใช่ไหมครับ2บวกกับ98ได้เท่าไหร่ครับนี่ก็ได้เท่ากับ100ใช่ไหมครับเห็นไหมครับพอมันเป็นเลข100นะครับมันเป็นตัวเลขกลมๆทีนี้บวกง่ายไหมครับ100บวก100คิดในใจก็ได้200นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดรูปใหม่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ1บวกเท่าไหร่ครับ99นั่นเองนะครับ จัดรูปใหม่นะครับบวก ยังไม่ต้องใส่วงเล็บนะครับ1บวก99นะครับบวกด้วย2บวกด้วย98นั่นเองนะครับบวกด้วย3บวกเท่าไหร่ครับ97ใช่ไหมครับ บวกด้วย4บวกด้วย96นั่นเองนะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ5บวก95นะครับ6บวก94 7บวก93นะครับมันก็จะได้ คู่ของมันนะครับก็คือเท่าไหร่ครับ100นั่นเองใช่ไหมครับแล้วก็ใส่วงเล็บเดี๋ยวพี่จะใส่วงเล็บให้น้องดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วจะบวกไปถึงไหนล่ะ บวกไปถึงไหนล่ะครับ น้องคิดว่ามันจะบวกไปถึงไหนเอ่ย นะครับ อย่างที่บอกครับมันบวกกันได้100ตรงกลางครับ น้องๆต้องบวกไปถึงตรงไหนครับตรงกลางใช่ไหมครับ ตรงกลางของมันเนี่ยครับตรงกลางของมันอะไรบวกกันได้100อะไรบวกกันได้100ครับตรงกลาง50ใช่ไหมครับ50บวกกับ50ได้100ใช่ไหมครับ50บวกกับ50ได้100แต่อะไรครับ แต่อะไรแต่ว่า50อะครับมันมีทำไมครับ มันมีแค่เลข มันมีเลขแค่กี่ตัวครับเลข50เลข50มันมีแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆครับตรงกลางมันคือเท่าไหร่ครับ ตรงกลางมันคือ50นั่นเองนะครับ แต่ว่า50บวกกับ50ไม่ได้เพราะว่ามันมีอยู่เลขเดียวนะครับก็คือตรงกลางมันเป็นอะไรครับ49บวก50แล้วก็บวก51นะครับ ใช่ไหมครับทีนี้ตรงกลาง50บวก50ได้100ตรงกลางมันมี50ตัวเลขเดียวเพราะฉะนั้นคู่ตรงกลางมันคือคู่อะไรครับคู่ตรงกลาง คู่ตรงกลางมันคือคู่นี้นั่นเองใช่ไหมครับ คู่นี้ใช่ไหมครับคู่ตรงกลาง49บวก อะไรนั่นเองครับ49บวกด้วย51นั่นเองใช่ไหมครับคู่ตรงกลางนะครับแล้วเสร็จ แล้วหมดยังครับยังไม่หมดนะครับเหลืออะไรครับก็นี่ไงเหลือตรงกลาง51ตัวนะครับ แล้วก็บวกอะไรตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เอามาบวกครับคือเท่าไหร่ครับ100นั่นเองนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วคิดยังไงต่อครับ น้องๆครับ เลข1นะครับ นี่มีกี่ชุดครับ100กี่ชุดครับ100ตัวนี้บวกกันก็ได้100ตัวนี้บวกกันได้100ใช่ไหมครับตัวนี้บวกกันได้100ตัวนี้บวกกันได้100 100มันบวกกันกี่ครั้งครับ นี่แหละครับคือปัญหา100บวกกันกี่ครั้งครับใครคิดออกบ้าง100บวก100บวก100กี่ครั้งเอ่ย ใช่ไหมครับเพราะตรงนี้เราละไว้อยู่เราไม่ได้เขียนทั้งหมดนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับเราสามารถหาจำนวนได้นะครับว่ามันมีกี่จำนวนนั่นเองนะครับน้องๆคิดว่ามันมีกี่จำนวนครับ น้องๆก็นั่งนับนิ้วไปเลยเนี่ย เลข1ก็คือ1จำนวนเลข2ก็คือ2จำนวนเลข3ก็คือ3จำนวนเลข4ก็คือ4จำนวนเพราะฉะนั้นเลขมันบวกไปจนถึงเลข49มันจะมีกี่จำนวนครับ มันมี49จำนวนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะได้49คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย100นั่นเองใช่ไหมครับ49คูณด้วย100หมดยังครับ ยังไม่หมดนะครับ บวกด้วย50นั่นเองนะครับแล้วก็บวกด้วย100ตรงนี้นะครับ บวกด้วย100ตรงนี้นะครับทีนี้ จะเห็นว่าตัวนี้ก็100 100 100 100 100ตรงนี้อย่าลืมตรงนี้ก็เป็น100ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ มันกลายเป็นอะไรครับมันกลายเป็น49ตรงนี้มันมี49จำนวนใช่ไหมครับบวกตรง100ตรงนี้อีก1จำนวนกลายเป็นกี่จำนวนครับ กลายเป็น 50จำนวนนะครับ พอมันเป็น50จำนวนตรงนี้เราก็ลบทิ้งไปได้เลยเราเอา100ตรงนี้ครับไปรวมกับตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับได้เป็นเท่าไหร่ครับ50คูณด้วย100นะครับบวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วย50นั่นเองได้เท่าไหร่เอ่ย50คูณ100ได้ 5,000 ใช่ไหมครับ 5,000 บวกกับอีก50ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 5,050 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบแล้วครับเห็นไหมครับ ถ้าคิดวิธีการแบบนี้นะครับ น้องๆก็ไม่ต้องไปอะไรเลยครับน้องๆก็ไม่ต้องไปนั่งบวกทีละตัวนะครับว่า1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10บวก11บวก12บวก13เห็นไหมครับไม่ต้องบวก แต่ละตัวแล้วครับแค่ทำไมครับน้องๆจับคู่กันนะครับจับคู่แล้วก็มาหา จำนวนตรงกลางนั่นเองนะครับว่ามันจะบวกกันถึงเท่าไหร่นะครับแล้วก็จับคูณกันแล้วก็เอามาบวกกันเนี่ยครับตามที่พี่ได้อธิบายไว้แล้วนะครับก็ได้ มันบวกไปจนถึง49มันก็คือได้49จำนวนนะครับแล้วก็บวกอีก100กลายเป็น50จำนวนนั่นเองนะครับแล้วก็50จำนวนคูณด้วย100ก็ได้ 5,000 5,000 บวกอีก50ก็ได้ 5,050 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้องๆครับ มี น้องๆอาจจะสงสัยว่า น้องๆอาจจะถามว่า มันมีวิธีที่เร็วกว่านี้ไหมครับมีนะครับ นอกจากที่น้องจะใช้วิธีการนี้แล้วนะครับน้องๆนะครับสามารถใช้สูตร น้องๆนะครับสามารถใช้สูตรได้ด้วยนะครับ น้องๆสามารถใช้สูตรได้นะครับโดยที่น้องๆไม่ต้องไปหาแบบนี้เลย นะครับแบบนี้อันนี้คือเป็นวิธีการคิดนะครับ แต่น้องๆสามารถใช้สูตรได้นะครับ เพื่อความเร็วเร็วกว่ามานั่งบวกแบบนี้นะครับใช้สูตรแทนค่าเลยนั่นเองทำยังไงครับ ครับ1บวก2บวก3บวก4นะครับ บวก5นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบวก100นะครับถ้าน้องๆใช้สูตรนะครับก็จะได้เร็วกว่านี้อีกนะครับทำยังไงครับ เดี๋ยวพี่จะขอยกตัวนี้มานะครับ พี่จะขอยกบรรทัดนี้มา พี่จะขอยกบรรทัดนี้มานะครับ50คูณ100บวกด้วย50นะครับ50คูณ100นะครับ บวกด้วย50นั่นเองนะครับนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ พวกเนี้ยเราทำสำเร็จรูปมาแล้วได้อย่างนี้ใช่ไหมครับตามที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ50บวก100ให้ได้50นะครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาความสัมพันธ์นะครับของเลข100นะครับหาความสัมพันธ์ของเลข100นะครับในนี้มีเลข100อะไรบ้างครับ ในนี้มีเลข100อะไรบ้าง นะครับ มีเลขนี้เลขเดียวใช่ไหมครับมีเลข100นะครับตัวนี้นะครับมีเลข100นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเลขตัวนี้นะครับ กับเลขตัวนี้นะครับ ให้เป็น100ด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นเลข100ทำยังไง เปลี่ยนเป็นเลข100ทำยังไง น้องๆครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้50นะครับ50นะครับ ตัวนี้มัน50มันคูณกับอะไรอยู่ครับ50มันคูณกับ100อยู่ใช่ไหมครับ ตัวนี้50คูณกับ100อยู่นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ครับ50เฉยๆนะครับคูณกับอะไรอยู่ครับ50คูณกับ1อยู่นั่นเองใช่ไหมครับเพราะ50คูณ1ได้50นะครับเสร็จแล้วน้องจำกฎเรื่องการกระจายได้ไหมครับ จำกฎเรื่องการกระจายได้ไหมเอ่ยว่า ถ้าตัวเลขเหมือนกันนะครับ อะไรนะA คูณ B บวกด้วย A คูณ C นะครับ มันจะเท่ากับ A คูณด้วย B บวก C นั่นเองนะครับจำได้ไหมครับนะครับกฎการกระจายนั่นเองนะครับ A คูณ B A ก็คือ50นะครับ A ก็คือดูให้ออกนะครับ A ก็คือ50นะครับ B ก็คือ100นะครับ A ก็คือ50นะครับ C ก็คือ1นะครับ มันคือ50คูณด้วย100นะครับแล้วก็บวกด้วย50คูณด้วย1ใช่ไหมครับฟอร์มเดียวครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดึงตัวร่วมอะไรออกมาครับเราจะดึงตัวร่วม A ออกมานั่นเองแล้วเอาจับอะไรบวกกัน B บวก C นั่นเองนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาเลยครับ50ครับวงเล็บ ข้างในเหลืออะไรครับเหลือ100ใช่ไหมครับ บวกด้วย1นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้ตามนี้แล้วนะไม่งงนะครับว่ามาได้ยังไงนะครับมาจาก วิธีการกระจายนั่นเองนะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับก็เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเลขตัวนี้นะครับให้เป็น100นะครับ เปลี่ยนยังไงครับเปลี่ยนได้แล้วครับใช่ครับเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนยังไงครับก็500 50นะครับมันคือ100นะครับพี่บอก50มันคือ100ส่วน2นั่นเองใช่ไหมครับ พี่บอกแบบนี้ได้ไหมเอ่ยได้นะครับเพราะว่าเอา2หาร2ได้1 2หาร100ได้50นั่นเองมันก็คือ50ใช่ไหมครับ นะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนเป็น100อย่างที่บอกครับพี่จะให้มันเป็นตัวเลข100นั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับเดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วครับพอเปลี่ยนเป็น100ส่วน2นะครับเครื่องหมายเป็นอะไรครับคูณ100นะครับ บวก1ครับ เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนจากตัวเลข50ให้เป็นอะไรครับให้เป็นเลข100นั่นเองนะครับเสร็จแล้วตัวนี้มันคูณกันอยู่นะครับ มันคูณกันอยู่เพราะฉะนั้นนะครับ เครื่องหมายหารนะครับน้องๆสามารถลากไปได้ถึงนี่เลยนะครับเพราะมันคูณกันอยู่นั่นเองนะครับมันไม่ได้บวกกันนะครับถ้ามันบวกกันไม่สามารถหารทั้งหมดได้นะครับแต่ถ้ามันคูณกันอยู่นะครับก็สามารถหารตัวไหนก่อนก็ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เขียนใหม่ให้มันสวยๆนะครับ อย่างนี้นะครับมันคือ100คูณด้วย100บวก1ส่วน2นั่นเองนะครับ นะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ เสร็จแล้วน้องจะเห็นว่าเห็นไหมครับพี่เปลี่ยนเป็นเลขอะไรละ พี่เปลี่ยนเป็นเลข100แล้วเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบวก n ครับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยจนถึงบวก n นะครับ มันก็จะได้ จากตรงนี้ครับยกมาตรงนี้เลย n คูณ n บวก1หารด้วย2ครับ นะครับเป็นสูตรครับ เป็นสูตรครับ เป็นสูตรหมายความว่าไงเป็นสูตร ก็ ถ้าน้องไปเจอโจทย์นะครับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก100นะครับน้องๆก็ใช้สูตรนี้ได้เลยครับ n คูณ n บวก1ส่วน2นั่นเองนะครับ n คูณด้วย n บวก1นะครับ ส่วน2นั่นเองแล้วก็แทนค่า n เท่ากับเท่าไหร่ครับ แทนค่า n เท่ากับ100นะครับ n เท่ากับ100นะครับเพราะว่ามันอยู่ตัวทำไมครับ มันอยู่ตัวสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแทนค่าไปเลยครับ100 100นะครับ คูณด้วย100บวก1นะครับ ส่วน2นั่นเองนะครับ ทำยังไงต่อครับก็เอา100นะครับคูณยังทำอะไรไม่ได้นะครับทำในวงเล็บก่อน100บวก1ได้เท่าไหร่ครับได้101นั่นเองนะครับส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนด้วย2นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเอา2หาร2ได้1 2หาร100ได้50นะครับแล้วเอา50ไปคูณ101ครับได้เท่าไหร่ครับ101คูณด้วย5นั่นเองนะครับได้505แต่ว่ามันคูณด้วย50นะครับ เพราะฉะนั้นเติม0ให้มันอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับได้5,050เห็นไหมครับว่าถ้าเอาเราแทนค่าสูตรมันก็จะได้มีค่าเท่ากับ5,050นะครับ เป็นคำตอบเดียวกับ ตรงนี้เลยเห็นไหมครับคำตอบเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมครับคำตอบเดียวกันเลย5,050นะครับเห็นไหมครับใช้สูตรแทนค่าเร็วกว่านะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ พี่ถามใหม่นะครับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก 1,000 ครับ เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ1บวก2บวก3ไปเรื่อยจนถึง บวกไปเรื่อยจนถึงบวก 1,000 ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ น้องๆ ก็คงจะไม่มานั่ง บวกแบบวิธีแรกใช่ไหมครับบวกทีละตัวหรือไม่มานั่งทำเป็นจับคู่แบบนี้ใช่ไหมครับแบบวิธีที่2แบบนี้ครับไม่มานั่งจับคู่อย่างนี้หรอกครับ มันช้าครับ ใช้อะไรครับ ใช้แทนค่าสูตรไปเลยนะครับแทนค่าสูตรเท่าไหร่ครับ n คูณด้วย n บวก1นะครับหาร2ครับโดยที่ให้ n เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ n คือ 1,000 นั่นเองใช่ไหมครับแล้วก็แทนค่า 1,000 ไปเลยนะครับ คูณด้วย 1,000 บวก 1 หารด้วย 2 นั่นเอง 2 หาร 2 ได้ 1 2 หาร 1,000 ได้ 500 ใช่ไหมครับ ก็เอา 500 ไปคูณ 1,000 บวก 1 นั่นเองนะครับ 1,000 บวก 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,000 บวก 1 ได้ 1,001 ใช่ไหมครับ 1,001 คูณด้วย 500 ใช่ไหมครับเราคูณด้วย 500 นะครับ อย่าลืมนะครับ มี0 2 ตัว ได้เท่าไหร่ครับ5คูณ5ได้5คูณ1ได้5 5คูณ0ได้0 5คูณ0ได้0 5คูณ1ได้5ได้ 5,500 ครับ แต่อย่าลืมครับเราคูณด้วย 500 ใส่0เข้าไปอีก 2 ตัวกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 500,500 นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ เป็นไงครับ เร็วไหมครับ ไม่ถึง 3 นาทีเลยครับ สามารถหาคำตอบได้แล้วนะครับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก 1,000 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเจอเลขอนุกรมนะครับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงจะบวกเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ จะบวกแค่บวกถึง 10 นะครับ บวกถึง 100 นะครับ บวกถึง 1,000 นะครับ บวกถึง 10,000 ก็ยังได้ครับ บวกไปเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถหาคำตอบได้แล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลงท้ายด้วย100ด้วย10ด้วย100ด้วยพันนะครับ ลงท้ายด้วย 30 ลงท้ายด้วย 56 ลงท้ายด้วย 218 นะครับ ลงท้ายด้วย 357 นะครับหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถหาคำตอบได้โดยใช้สูตรนี้นะครับ n คูณด้วย n บวก 1 ส่วน 2 นั่นเองนะครับ <coughs> นะครับ น้องก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ n คูณ n บวก1ส่วน2นะครับ แต่มีข้อแม้ครับ อันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ ข้อแม้ของมันนะครับ ข้อแม้ของมันคืออะไรครับ ข้อแม้ของมันคือ ตัวเลขนะครับ มันจะต้องเริ่มจาก1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆนะครับ เสมอ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าตัวเลขมันจะต้องเริ่มจาก1เสมอนะครับ หมายความว่าตัวเลขมันจะต้องเริ่มจาก1เสมอนะครับ ยกตัวอย่าง 31บวก31บวก32บวก33บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก100ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ถ้าโจทย์มาแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เริ่มที่1ใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันไม่ได้เริ่มที่1แต่มันเริ่มที่เท่าไหร่ครับมันเริ่มที่31ใช่ไหมครับ ฉะนั้นน้องๆจะใช้สูตรนี้นะครับ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2นะครับ แล้วแทนค่า n เท่ากับ100อย่างนี้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เริ่มจากอะไรครับมันไม่ได้เริ่มจาก1นั่นเองนะครับนี่คือข้อแม้นะครับข้อแม้ข้อเดียวเลย นะครับว่าน้องจะใช้สูตรนี้ได้นะครับมันจะต้องเริ่มจาก1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆเสมอนั่นเองนะครับบวกไปเรื่อยจนถึงอะไรครับ บวกไปเรื่อยๆจนถึง n นั่นเองนะครับ n ก็คือตัวสุดท้ายของมันนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับเอา n ไปแทนค่าใน สูตรได้เลยนะครับนี่คือข้อแม้ของมัน แล้วก็น้องๆอาจจะถามต่ออ้าวพี่มันแล้วมันไม่มีวิธีคิดหรอมีครับมันมีวิธีคิดนะครับเพียงแต่ว่าน้องๆนะครับต้องรู้จักอะไรครับน้องๆต้องรู้จักพลิกแพลงสูตรนิดนึงนะครับ น้องๆต้องพลิกแพลงสูตรนิดนึงนะครับ พลิกแพลงยังไงครับก็ จะเห็นว่าข้อแม้ของมันนะครับมันให้เริ่มจาก1ใช่ไหมครับน้องๆก็ต้องทำไงครับ น้องๆก็ต้องพลิกแพลงให้มันเริ่มจาก1นั่นเองนะครับพลิกแพลงยังไงครับ ดูนะครับ โจทย์ก็ถามตั้งแต่31บวก32บวก33บวกไปเรื่อยๆจนถึง100นะครับ เราก็จะทำแบบนี้เลย1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกเท่าไหร่ครับ บวก100นั่นเองนะครับ แล้วก็ลบออกครับ ลบตรงไหนออกครับตรงไหนที่เราไม่เอา ตรงไหนที่เราไม่เอา โจทย์เขาถามมาถึงไหนโจทย์เขาถามถึงเริ่มที่เท่าไหร่31ตรงไหนที่เราไม่เอาครับ1บวก2บวก3บวกไป บวก3นะครับบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกเท่าไหร่ครับที่โจทย์ไม่เอา30นั่นเองใช่ไหมครับนะครับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก30นั่นเองนะครับที่โจทย์ไม่เอาเพราะโจทย์เอาตั้งแต่31บวก32บวก33ไปเรื่อยๆจนถึง100เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอา เลขตั้งแต่1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง100นะครับลบด้วยเท่าไหร่ครับ1บวก2บวก3บวก ไปเรื่อยๆจนถึงบวกเท่าไหร่ครับ บวก30นั่นเองใช่ไหมครับลบออกไปนั่นเองนะครับ ลบออกไปนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับเห็นไหมครับ พอตัดออกไปแล้วจะเหลืออะไรครับ ตัดออกไปแล้วเหลืออะไรครับมันก็จะเหลือที่เท่าไหร่ครับเหลือที่31บวก32นะครับแล้วก็บวก33แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกอะไรครับบวก100นั่นเองตามที่โจทย์ต้องการแล้วนั่นเองนะครับใช่ไหมครับ ทีนี้ทำต่อครับทำยังไง ก็เมื่อกี้น้องๆเรียนเมื่อกี้น้องๆ รู้แล้วว่าสูตรมันคืออะไรครับ n คูณ n บวก1ส่วน2นะครับเราก็ใช้ n คูณด้วย n บวก1นะครับ ส่วน2นะครับโดยที่ตัวนี้เป็น n ตัวที่1นะครับตัวนี้เป็น n ตัวที่1ตัวนี้เป็น n ตัวที่2นะครับลบด้วย n ตัวที่2นะครับคูณด้วย n ตัวที่2บวก1ส่วน2นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้ตัว n ตัวที่1คือ100นะครับคูณด้วย100บวก1นะครับส่วน2นั่นเองนะครับ100คูณด้วย100บวก1ส่วน2ลบด้วย n ตัวที่2คือเท่าไหร่ครับ30นั่นเองนะครับคูณด้วย30บวก1นะครับส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน2นั่นเองนะครับตัวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับมาได้เท่าไหร่ครับตัวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับมันได้5,050นั่นเองนะครับ มันคือ5,050นะครับลบด้วยตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ2หาร2ได้1 2หาร30ได้15นะครับ30บวก1เป็น31มันคือ15คูณด้วย31นั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ ได้15นะครับ3 5 15ตัว1 3 1 3บวก1เป็น4ได้45นะครับ5 6 465นั่นเองนะครับ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปได้จนถึงบวก30ได้เท่ากับ465นั่นเองนะครับ อันนี้ได้465นะครับแล้วก็เอา5,050มาลบเท่าไหร่ครับ465เลยได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย5,050ลบด้วย465 10ลบ5เหลือ5อันนี้ถูกยืมไปเหลือ14นะครับ14ลบ6เหลือ8อันนี้ถูกยืมไปเหลือ49 49ลบ4เหลือ45นั่นเองนะครับเหลือเท่าไหร่ครับ4,585นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่โจทย์ถามว่า31บวก32บวก33ไปเรื่อยๆจนถึงบวก100นะครับได้เท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ 4,585 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ครับอย่าลืมนะครับ สูตรนี้นะครับใช้ได้นะครับ ให้จำไว้ได้เลยนะครับ ให้จำไว้ได้เลยต้องใช้บ่อยแน่นอนนะครับสูตรนี้นะครับ n คูณ n บวก1ส่วน2นะครับเป็นการหาผลบวกอนุกรมตั้งแต่1นะครับข้อแม้ของมันเริ่มตั้งแต่1นะครับ ตั้งแต่1นะครับบวก2บวก3บวกไปเรื่อยจนถึงบวกตัวที่ n นะครับเสมอนะครับข้อแม้ของมันนะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับ เรื่อง1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อย1บวก100นะครับ ก็เนี่ยครับ สรุปออกมาเป็นสูตรได้ตามนี้เลยนะครับ นั่นนะครับ n คูณ n บวก1นะครับหารด้วย2นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบพลิกแพลงนะครับว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เริ่มที่1นะครับเวลาเราจะคิดยังไงนั่นเองนะครับก็คิดตามนี้นั่น ก็คิดตามนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าต่อไปน้องๆไปเจอโจทย์ที่เป็นอนุกรมเลขบวกนะครับแล้วเขาถามว่าได้เท่ากับเท่าไหร่น้องๆก็แทนค่าสูตรนี้ไปเลยนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับ พี่ก็จะมีสอนเรื่องอนุกรมอีกนะครับ จะเป็นอนุกรมอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกัน แล้วก็จะมีสูตรอะไรให้เราเรียนรู้อีกนะครับ ไปติดตามต่อได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ